คู่รักดาราค่ะ หมดตัวขายทุกอย่างทิ้งเปิดชีวิตคู่รักดารา100 ล้าน วันนี้นะคะล่าสุดทำเอาอึ้งเหมือนกันค่ะ เงินหมดตัวต้องขายทุกอย่าง เป็นเรื่องราวของใครมาติดตามกัน ถูกจับตามองอย่างมากค่ะสำหรับเรื่องราววันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับสาวใหม่สุคนธวา แน่นอนหลายคนรู้จักเธอค่ะ และเชื่อได้ว่าน้อยคนจะไม่รู้จักนางร้ายคนสวยคนนี้ สาวใหม่เองอยู่ในวงการไม่ต่ำกว่า 10 ปีแน่นอน เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะ ที่สำคัญตอนนี้เองก็ทางด้านของไฮโซหนุ่มดีเจต้นออกมาโพสต์เรื่องราวความรักของตนและสาวใหม่ โดยมีข้อความระบุว่าในวันที่มีเงิน100 กว่าบาท ผมให้เขาได้เท่าที่ผมมี จากวันนั้น 5 ปีเหมือนเดิมแหละ ต้นอาจจะมีไม่มากเหมือนกับคนอื่น แต่ต้นให้ได้ทั้งหมดที่ต้นมี จะมีร้อยล้านพันล้านก็ไม่มีความหมาย ถ้าเธอไม่ได้อยู่กับฉัน วันนั้น100 กว่าบาท วันนี้มาไกลแล้วจำได้ว่าขายรถ ขายคอนโด ขายที่ดิน ขายทองที่เก็บเอาไว้ แล้วเทหมดหน้าตักเพื่อกลับมาทำธุรกิจ จากวันนั้นถึงวันนี้สู้ทุกวัน ฉันจะสู้มันเพื่อเธอตลอดไป ผมโชคดีมากที่หลายคนบอกว่าผมมีภรรยาสวย แต่ผมโชคดีกว่านั้นคือ ผมมีภรรยาที่ดีที่เขาไม่ได้ตัดสินผมแค่หน้าตาครับ หรือว่าตัดสินผมแค่เปลือกภายนอก ลองนึกภาพดูนะ ถ้าคุณเป็นดาราสาวสวยคุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน ดำๆ หน้าหมอง อ้วนๆ ฐานะไม่ดีแบบผมไหม ใช่ครับ ทุกคนเลือกได้ ใหม่เองก็เลือกได้ครับ อย่าแปลกใจว่าทำไมวันนี้ผมชอบทำอะไรให้ภรรยา ซื้อโน่นซื้อนี่ให้ ทั้งที่เขาก็ไม่เคยขอ ผมว่าเขาควรจะได้รับสิ่งนั้น #เท่าที่ฉันมี แหมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักจริงๆ ทุกวันนี้ก็มีทุกอย่างด้วยกันได้ ด้วยความพยายามและความเข้าใจให้กำลังใจกันของครอบครัว นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ